คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะเลขของแต่ละเซียนโอ้ยนะคะท่านผู้ชมนะคะ เลขของเซียนใหม่มาเข่าคักค่ะท่านผู้ชมนะคะของน้องจ๋านี่ก็เฉียดไปนะคะท่านผู้ชมเนาะ2 3เรามาดูกันนะคะว่ามีเซียนใบเด่น8รอง2นะคะเข้าเลขเด่นนะคะของเซียน ใหม่เข้าเต็มเต็มนะคะของน้องจ๋านะคะของน้องจ๋ามาดูกันนะคะ จะมาอยู่ที่ น้องจ๋านะคะให้มาเด่น8รอง2มันจอ2 3นะคะท่านผู้ชมนะคะออก2 4นะคะตรงนี้นะคะเราก็มาดูกันต่องวดนะคะเลขเด่น เลขวิ่งนะคะของเซียนนะคะเราก็จะมาจับตัวชนนะคะ ส่วนชุดสรุปแอดมินก็สรุปเขานะคะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยชุดสรุป แอดมินก็มาสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะเจาะให้นะคะท่านผู้ชม24นะคะ โอ้ยงวดนี้นะคะท่านผู้ชม3บอมาถ้าเกิด3มาของโอ้ยเข่าเต็มๆนะคะเข้าบนเข้าล่างนะคะ ส่วนของน้องจ๋านะคะส่วนเลขวิ่งของแอดมีสูตรเม็ดเดียวนะคะอันนี้เป็นสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวแอดให้เจาะให้3223นะคะ3223มอมานะคะผู้ชมแต่ว่างวดนี้นะคะมันก็เป็น เลขล็อกกำลังวันเหมือนเดิมแอดมินก็จะให้สูตรเม็ดเดียวนะคะ เพราะว่าเซียนเยอะนะคะเซียนตอนนี้ก็ให้แนวทางแอดมินมาหลายเซียนนะคะ ส่วนตัวเลขนะคะท่านผู้ชมนะคะ มีเซียนเดี๋ยวแอดมินวิเคราะห์เซียนก่อนนะคะ เซียนไหนมั่งนะคะเซียนที่ไม้ก็เจาะให้32นะคะ โอ้เลขเซียนนะคะหันมา3เข่าโอ้ยของเซียนใบก็น่าเสียดายนะคะท่านผู้ชมเซียนใบให้เด่น8นะคะรอง2เพิ่นแบบไปเจาะ23นะคะเลขชนที่23นะคะ แต่ว่า ของน้องจ๋ากับของเซียน ใหม่นะคะของเซียนใหม่เดี๋ยวเซียนใหม่ยังพันส่งแอดไลน์มาหาอยู่ท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่นจะได้ตัวใดนะคะนี่ เซียนใหม่เลขน้อยตัวมากนะคะผู้ชม8448โอ้ย24เซียนใหม่นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ มีค่ากาแฟด้วยนะคะแล้วก็ น้ำใจนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่างวดนี้นะคะ น้องจ๋ามั่นใจเหมือนเดิมแต่ว่าน้องจ๋าเพิ่นหลุด2เด้ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะเพิ่นให้เด่น2เนี่ย เพิ่นของใส่จะได้วิ่งหลุดละท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็มาดูกันก่อนนะคะว่า สูตรของแอดมินนะคะสูตรเม็ดเดียว หลายเซียนนะคะแอดมินก็จะให้สูตรเม็ดเดียวไปก่อนนะคะ 4กับบนีจักเทือนะคะท่านผู้ชมพันไดมาเนาะ ส่วนวันศุกร์นะคะเราก็จะไปดูกันเลขล็อกวันศุกร์นะคะ ต่องวด ก็ขอให้เป็นกำลังใจนะคะให้เซียนที่ไม่เข้านะคะแต่ละคนแต่ละเซียนด้วยนะคะเซียนใบก็เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่า เลขเขาตะเลขเด่นโมมีซีนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เซียนน้องจ๋าเซียนพี่ไม้นะคะก็เป็นกำลังใจให้เซียนเหมือนเดิมนะคะมีเข้ามีหลุดเนาะนะคะ วันนี้นะคะ3คือเขานะคะแอดมินก็จะให้ไปที่เลขล็อก3ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมงวดนี้3 3คนนี้นะคะผู้ชมเนาะอันนี้ก็ ไปดูของแต่ละเซียนด้วยนะคะอันนี้แอดมินก็จะให้สูตรเม็ดเดียวไปนะคะเม็ดเดียว เม็ดเดียวนะคะ35 35 53เลขออกบ่อยเด้อนะคะท่านผู้ชม35นะคะ32 31นะคะ อันนี้เป็นสูตรเม็ดเดียววิ่ง3หลุด3นะคะแต่ก่อนเอสก็จะตีตารางให้นะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่า ช่วงนี้จะไปสรุปเลยนะคะเพราะว่าเซียน มีหลายเซียนเข้ามานะคะผู้ชมเนาะแนวทางนะคะ37นะคะ38และ39นะคะอันนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ เจาะเน้นๆไปเลยนะคะท่านผู้ชมนี่3553นะคะ เลขสวยนะคะท่านผู้ชมนะคะ3553นี่สำหรับ แอดวันศุกร์นะคะวันศุกร์ก็จะมี32ด้วยนะคะ มี39นะคะ อันนี้เป็นตัวเด่นๆนะคะอันนี้วิ่ง3รูด3นะคะสูตรเม็ดเดียวนะคะ จะมาชนกับเซียนไหนมั่งนะคะ อันนี้เป็นเขียนไปก่อนเม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวด้วยนะคะ เม็ดเดียว235นะคะท่านผู้ชมเนาะ235นะคะอันนี้เป็น เลข3ตัวนะคะ235ก็เม็ดเดียวนะคะ ก็มาดูกันนะคะท่านผู้ชมว่าน้องจ๋าให้มาแล้วนะคะคนไทยมาแต่เมื่อคืนนี่แหละท่านผู้ชมออกปุ๊บไทยมาปั๊บนะคะ โอ้ยมาชนกันกับอันใดเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวแอดมินวิเคราะห์หวยก่อนนะคะ ของเซียนใหม่นี่ พลาดน้อยมากนะคะสำหรับเลขเด่นเลขวิ่งเนี่ย4ตัวแม่ท่านผู้ชมเพิ่นเจาะ2 4พร้อมเนาะ โอ้สุดยอดนะคะสุดยอดเซียนแต่ละเซียนนี่ให้เลขเด่นมานี่แม่นอยู่นะคะ แต่เราที่จะทิ้งไม่ได้ก็คือสูตรของพ่อเฮงนะคะสูตรนี้จะเป็นสูตรหลักหน่วยหลักสิบ ถ้า เป็นสูตรของพ่อเฮงนี่ถ้าเกิดเราทำสูตรออกมาแล้วนะคะต้องมาดูของพ่อใหญ่เฮงด้วยนะคะเพราะว่าสูตรนี้หลักหน่วยทิ้งไม่ได้เลยนะคะหน่วย8หน่วย4นะคะนี่ มาหน่วย8นะคะท่านผู้ชม หน่วย8นี่เป็นหลักหน่วยนะคะอันนี้เป็นสูตรหลักๆของพวกเราก็ว่าได้นะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าหน่วย4และหน่วย8ของพ่อเฮงนี่มันก็จะมี48เนาะ ของเพิ่นมันออก48เนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นหน่วย4กับหน่วย8นะคะท่านผู้ชม งวดนี้นะคะเราก็จะไปดูกันต่อนะคะว่าสูตรของพ่อเฮงนะคะหลักหน่วย ส่วนมากหน่วยเพิ่นจะมาเข้าดีนะคะ ส่วนสูตรเม็ดเดียวของเนาะของแอดมินก็ได้35นะคะ31และ39เน้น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 นะคะ2 3 5 1ตัวคู่เด่น น้องจ๋านะคะท่านผู้ชม น้องจ๋าให้มาแล้วนะคะวิ่ง1ร่องหาเอา ชนที่ตัวกลับตัวนี้ด้วยนะคะ3553เด่นวิ่ง1นะคะท่านผู้ชม10 18 15นะคะ53นะคะ54 58นะคะ เน้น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 นะคะก็จะมี10และ53และ58อันนี้เป็นชุดของน้องจ๋านะคะท่านผู้ชมนะคะ ของน้องจ๋านี่เพิ่งจะให้มานะคะ2งวดนี่งวดที่3ก็เข้าเลขเด่นเลขวิ่งมาตลอดนะคะเลขเว้นเด็กเด่นเลขร่องเพิ่นนะคะ เข้าดีนะคะแต่ว่าเพิ่นเจาะเลขหน่วยตัวนะท่านผู้ชม เพิ่นให้เด่น8ร่อง2นะคะเท่าทั้ง8ทั้ง2ได้งวดที่ผ่านมาเนาะนะคะ เราก็ไปรอดูเซียนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็จะไปสรุปให้นะคะว่าเลขชนกันนะคะ แล้วก็แนวทางของเซียนใบด้วยนะคะ รอแต่เซียนใหม่ท่านผู้ชมใครก็จะลุ้นเซียนใหม่นะคะเลขเด่นเลขรองนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ อ่ะเราก็ดูของแต่ละเซียนไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมเนาะก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมนะคะช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆต่องวดนะคะท่านผู้ชมเนาะ นะคะ แล้วก็ของพ่อเฮงด้วยนะคะสูตรของพ่อเฮงก็เป็นสูตรหลักนะคะ น้องจ๋านะคะ10 18 15 53และ54นะคะ นะคะอันนี้ก็เป็นสูตรเม็ดเดียวของแอดมินอันนี้เป็นเลขล็อกกำลังวันข่อยนะคะท่านผู้ชมชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่าน ดูเป็นแนวทางนะคะว่า เซียนเนี่ยจะมาชนกันนะคะเลขเด่นชนกันนี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าเซียนเนี่ยเลขเด่นเข้าดีนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะ มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆเด้อนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ